สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งนะคะ วันนี้ป้าแม้งจะพาท่านผู้ชมไปดู ต้นหอมนะคะ ที่ป้าปลูกไว้นะคะ แปลงหนึ่งนะคะเป็นสายพันธุ์หอมแขกค่ะ นี่คือหอมแขกนะคะป้าแม้งชอบกินค่ะ ป้าแม้งก็เลยคิดว่าลองปลูกกินเองดูนะคะ สักแปลงนะคะป้าแม้งยังไม่เคยปลูก ต้นหอมกินเองเลยนะคะ ตั้งแต่ทำ พืชผักสวนครัวมานะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าหอมแขกของป้าแม้งที่ปลูกไว้นะคะขึ้นงามแค่ไหนอย่างไรนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แปลง ต้นหอมนะคะ แปลงต้นหอมที่ป้าแม้งปลูกนะคะ เป็นพันธุ์หอมแขกนะคะ ใบค่อนข้างโตนะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ ปลูกไว้แปลงหนึ่งนะคะ ไว้กินเองค่ะ ซื้อเขากินทุกปีเลยนะคะป้าแม้งปลูกผัก แต่ป้าแม้งไม่เคยปลูกหอมเลยนะคะ ปีนี้ป้าแม้งก็เลยปลูกแปลงหนึ่งนะคะ ไว้กินใบนะคะ <laughs> กำลังโตเลยนะคะ ปลูกผักกินเองก็ดีนะคะ ที่มันปลอดสารพิษนะคะ เรารู้ว่าเราปลูกยังไงไม่ใส่สาร เคมีใดๆเลยนะคะป้าแม้งนะคะ ป้าแม้งก็ จะปลูกผักทุกชนิดนะคะ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ กำลังโตเลยนะคะ หอมแขกค่ะ นี่ค่ะ ปลูกแปลงเดียวก็พอแล้ว ไว้กินใบ เนาะ นั่นก็มัลเบอรี่นะคะป้าแม้ง เอามาปลูกเสียบลงดินเลยนะคะ ไม่ไปเพาะก่อน เสียบลงดินกันเหมือนที่ป้าแม้งเคยปลูกค่ะ นะคะ ค่ะ แปลงต้นหอมที่ป้าปลูกไว้นะคะ สายพันธุ์หอมแขกนะคะก็ ขึ้นสูงแล้วนะคะ ยาว อีกไม่นานก็คงจะพอเก็บ มากินได้นะคะป้าแมงชอบมาใส่ยำนะคะ ใส่ต้มจืดหรือไม่ก็ ใส่ผัดนะคะ ก็ยาวแล้วขึ้นงาม <laughs> เป็นครั้งแรกนะคะที่ป้าแมงปลูกต้นหอมกินเองนะคะ แล้วก็เป็นต้นหอมสายพันธุ์หอมแขกค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ หากท่านใดมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็เมนไว้ ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ